ไหนครับ
ผมไม่เห็นมันเหมือนกันวันเนี้ยตั้งแต่ผมมาตั้งแต่เที่ยงยังไม่เจอมันเลยครับ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ครับ อยู่คนเดียว
โจเนี่ย
<coughs>
สวัสดีครับ พี่ไปซื้อกล่องสุ่มหนูหรือเปล่า
ชื่ออะไรครับ
โจไอ้โจขายกล่องสุ่มมาซื้อดิ
เอ้ยอยากซื้อครับอยากซื้ออันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
เท่าไหร่เขาเนี่ย
กล่องกล่องละ10,000ครับ
โอ้ไปเลยไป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 ขาย
อ่ะไอโจ
มันแพงเห
ข้างหน้าไป
ไอ้โจมึงลงทุน
รอ
โจ
หน่อย
ไอโจ
อันนี้ไม่ชื่อขอถามชื่อก่อนครับ
กองซูม
หนูชื่อบราวนี่ครับ
กล่องลดได้ไหมอะครับอันนี้ลดได้ไหม
ลดไม่ได้เลยครับหนูแบบ มันลดไม่ได้จริง
แล้วในกล่องมีอะไรครับเนี่ย
ๆมันต้องลองดูอะค่ะ
อ่าซื้อกล่องหนึ่งซื้อกล่องหนึ่งครับซื้อกล่องหนึ่งอะ
ซื้อกล่องนึงเลยเหรอ
เอ้าทำไมมีครึ่งกล่องขายไหมล่ะ
ทำไมมันเป็นแล้วคือเป็นเลยเหรอ
<laughs> เออเลยเหรอ
มีครึ่งกล่องขายไหมล่ะครับ
โอเค 981 ครับ
มึงไม่อยากขายปะ
ไม่ เครียดกว่าเงินครับขอของก่อนเดี๋ยวไปกดเงินให้
ไม่ได้ครับต้องเงินมาของไปครับ
เปล่าเลยครับเปล่าเลยเปล่าเลย
981ครับ
เดินมาสิครับแม่ค้าไม่เดินไม่ลงทุนอะไรเลยอะ
<laughs>
ลูกค้าก็ต้องเดินมาหาแม่ค้าสิครับ
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
โอเค
กระเป๋าอะไรคะ
เฮ้ย
เอาเว้ย
มีไม่มีมีแบบ
สุ่มไว้โจ
พิธีสุ่มอะไรไม่มีเลยเหรอครับหมื่นตั้งหมื่นหนึ่ง
ไม่มี ไม่มีครับ
อ้าว
956 ครับเป่า 956
ก็เงินมาก็ของไป
956
56เลยเหรอ
ครับ
อ้าว
หึ
ไอ้โจถาม
เลยโอ้ยเฮ้ย
อะไรนะ เลขกระเป๋าครับเลขกระเป๋าเลขกระเป๋า
ไหนอยากเห็นเหมือนกัน อ่ะ
นี่
อุ้ย
ได้แค่นี้พอครับ
เอ้า
อันนี้70,000เลยนะไอ้โจ
เอออันนี้ช่อ 70,000นะไอ้โจ
ใช่ครับ
70,000นะ
เออ70,000เลยนะ
อุ๊ย
กำไรเห็น
ใช่เหรอครับ
เออ
กำไรเห็นเห็นถ้าพี่เอาไปขายพี่ก็ได้เงินนะคะ
เออไม่ดู
แต่มึงขายไม่ออกแน่
ใช่แต่มาขายไม่ออก
ไม่เอาไว้ให้สาวไงมันก็เป็นราคาแพงน่ะ
มีเบอร์ไม่มีเบอร์แม่ค้าถ่ายอะแถมเหรอครับ
มันแพงนะ
อยากได้เบอร์อะ
เบอร์ตัวละ10,000ครับหกตัวก็ 60,000
โอ้ไปเถอะไปครับไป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 ครับไปละเจอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ๆไปซะ
ชัดมากไอ้ตีมเขาเอาไปซื้อมาจะเอาไอ้เหี้ยวาเลนไทน์บ็อกแล้วไอ้เหี้ยหลอกขายเหี้ยโจได้ 10,000
นั่นเป็นไง
เออเราขายไอ้เหี้ยโคตรธุรกิจเลยว่ะไปครับ
หนูว่าเลย
เมืองเรามันมีแต่คนหัวการค้าพี่
เนี่ย ไม่เลยโจเก็บช่อดอกไม้นี้ไว้ไว้น้อง
ถ้าจะไปจกถ้าจะไปจกครับพาหนูไปเก็บก่อนนะ
เฮ้ยไอ้โจมึงก็ไปเปิดกล่องสุ่มต่อทำ20,000
เออ
เออว่ะพี่
ความน่าเชื่อถือมึงเยอะกว่าเว้ยมีคนซื้อชัวร์ 20,000อ่ะ
เออเอาดิเปิดกล่องสุ่มมาดิเปิดกล่องสุ่มบนวาเลนไทน์ดิ บางทีคนอื่นอาจจะดีใจก็ได้
ไปไหนโจจะไปไหน
ช่อ70,000เลยนะเว้ย
ไปเก็บครับก่อนพี่
เฮ้ยรถจะลบรถจะลบ
เปลี่ยนหน้าต่างเนี่ย
ไม่ทันได้จกเลยมึงเก็บอะไรวะ
นั่นดีไม่จบเลยไปเก็บเลยวะ
เออ
นี่มาแล้ว
กูไม่ได้เกี่ยว
มาธุรกิจนี้รุ่งแน่ขายกล่องสุ่มวันวาเลนไทน์
ใช่เหรอ 2 3 5 6 5มาแล้วเหรอ
เดี๋ยวถ้าใครไม่คุ้มเดี๋ยวแถมเบอร์ให้แม่งด้วย
เมื่อกี้เขาทักมาปะ
ยังเลยเพิ่งโพสต์ไอ้มาแล้วก็คือโพสต์แล้ว
ไม่มี อ๋อไอ้เหี้ยกูว่าถึงว่าไอ้สัตว์
หนูว่าเราขายตามแรงแม่ถ้าโพสต์ไม่น่ามีใครสนใจอ่ะ
ไอ้โจลงไปเก็บสิมึงลงไปเก็บสิ
เฮ้ย คนนี้มีเงิน
มึงลงไปเก็บ
สวัสดีครับ
กูเดี๋ยวมันจะจับผู้ชาย
เออกูว่าไอ้เวน
สวัสดีครับ
ชัดเจนจัดอะ
ครับจุดประทัดต่อไปเถอะ
ไอ้คนบนรถไงโจ
สวัสดีครับ
ไอ้โจไอ้โจ น่าสนใจหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ครับครับ
พอดีมาขายกล่องสุ่มวันวาเลนไทน์อะครับสนใจซื้อไหมครับเหลือกล่องสุดท้ายแล้วครับ กล่องนี้เป็นของพิเศษรางวัลใหญ่ยังไม่ออกด้วยครับสนใจไหม
ไม่สนใจครับ
โอ้โห ไม่ถามราคาอะไรก่อนเลยเหรอครับ
ตัดกันขนาดนี้เหรอครับเนี่ย
เท่าไหร่อ่ะ
ถาม
เสียใจ
เท่าไหร่อ่ะ
20,000ครับราคาย่อมเยาผ่อนได้ครับ0%
อุ้ย
7 วัน
ไม่ไม่สนใจครับแพงมาก
15,000
8,000
ไปครับไม่เป็นไรครับขายคนนี้ก็ได้ครับ ฝากจำไว้
ไม่เอาเลยอะโจดูดิ
และนื่นพี่
มีแลนด์ไหนที่มีคนยืนอีกปะ
ถ้าแลนด์ไม่มีไปที่ตกปลาไหมแต่เขาไม่มีเงินสดนะพวกที่ตกปลา ขายหน่วยงานได้ไหมอะไปชะอู่ไหม
ขายได้ปะ
ไปสอนอป่ะ
ไม่เอา
เราให้ของหน่วยงานได้ขายได้เอ้ยแต่หน่วยงานให้เงินเราไม่ได้นี่ขายไม่ได้ปะ
แต่เราขายของนะพี่
เออก็จริงว่ะคือก็ได้ขายได้แหละ ก็เหมือนมึงขายดอกไม้ให้เขาอะเนาะในราคา20,000
ถูก แต่มีเบอร์ผมแถมไปด้วย
เอาหน่วยงานไหนหมอตำรวจ
ไปไหนก่อนดีพี่
แล้วเราจะน้องเลยน้องเลือกเลยของพวกนี้
เออไปอู่ก่อนก็ได้เผื่อเจอหลานจะได้เราขายหลาน วันนี้ได้อยู่จนแข่งเสร็จครับ
ตำรวจเยอะจังอะ
มันไม่มีช่างผู้หญิงเลยอ่ะพี่
โทษครับ
ปวดท้องว่าเป็นไรวะ
สอนอไหมล่ะ
แป๊บนึงพี่
รอสักครู่นะครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
ครับ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเนโร่ครับ
มาตรงนี้แป๊บนึงได้ไหมครับ
ครับ
พอดีมีกล่องสุ่มมาขายครับเป็นกล่องสุ่มเหมือนวาเลนไทน์สนใจไหมครับ
อ๋อราคาเท่าไหร่เหรอครับ
20,000ครับ แต่ว่าของคุ้มครับใช่ของคุ้มครับเป็นกล่องเหลือกล่องสุดท้าย้ละ
20,000 โอ
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกด้วย
โห 20,000 เลยเหรอ รางวัลใหญ่รางวัลอะไรเหรอครับ
ใช่ มันต้องดูเองครับบอกมาได้ครับแต่ว่าคุ้มครับ
โอ้โหแต่ 20,000เลยนะคุณ
ไม่มีที่ไหนอ่ะไม่มีที่ไหนให้อ่ะผมกล้าพูดเลย
ไม่มี
ใช่เหรอ
ที่ไหนจริงครับไม่มีที่ไหนจริง
ถูกครับ
ต้องบอกว่ามูลค่ามันสูงกว่าที่คุณจ่ายมา3-4 เท่านะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับแต่ผมให้เพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
มันเป็นวันแห่งความรักครับ
โอ้แต่มันเลยมาแล้วนะครับ
เรารักกันได้ทุกวันครับไม่เกี่ยวขึ้นอยู่กับวันไหน
ไปในปีหน้าก็ได้ครับ
แต่มัน20,000เลยนะครับคุณ
มันแต่มันคุ้มจริงๆครับได้ไปคือคุ้มอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อืม มันมีอะไรที่พิเศษบ้างล่ะครับ
ทุกพิเศษทุกอย่างครับพิเศษตั้งแต่คนขายละ
โอ้ แต่20,000
ใช่ครับใช่
อ๋อนั่นไม่เป็นไรดีกว่าครับไม่เป็นไรดีกว่า
มีกล่อง10,000นะ
ใช่เหรอครับ
ใช่ครับหรือผมเพิ่งหยิบในกระเป๋าเจอมีกล่อง10,000ด้วย
อ๋อ10,000
ใช่ครับสนใจไหมถ้ากล่อง10,000
อ๋อนั่นก็ได้ครับก็ได้ครับก็ได้ครับ
โอเคครับโอเคโอเค อุ๊ย ให้อะไรเขาดีเนี่ยพี่ให้อะไรเขาดีเนี่ย
เอาทุนก็
ไม่ไอโจในตัวมึงมีอะไรอย่างอื่นเปล่า
มีข้าวแคปกล่องซ่อม มีข้าวกล่องซ่อมโทรศัพท์
ฝอเลยครับ
กระเป๋า956ครับ พร้อมยังครับพร้อมยัง
ครับ
ฮึบ
707ครับ
นี่ครับของ
เออ เออ อันนี้เราของเหรอครับ
ใช่ครับ
เออไม่มีแบบว่า
ชูก้าชูก้ารูนหัวใจของฉันน่ะรับไปเลยชูก้าชูก้ารูน
วาเลนไทน์เซ็ต เออ
ขอบคุณครับ
พี่ผมยังไล่อยู่พี่
โอ้ยเหี้ยสัตว์มิจฉาชีพไปเหี้ย เหี้ยมิจฉาชีพจะสัตว์
ขายกล้อง
ไอโจบูหลอกขายผู้ชายแล้วก็เอาไอ้ท่าชูนิ้วกลาง
ตำรวจตำรวจ สวัสดีครับมาขายกล่องสุ่มครับ
ขายกล่องสุ่มเหรอครับ
ครับกล่องสุ่มวันวาเลนไทน์ครับ
กล่องสุ่มวาเลนไทน์เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปถามให้เผื่อใครสน
10,000มีคนซื้ออยู่แล้ว
ขายกล่องสุ่มวันวาเลนไทน์ครับขายกล่องสุ่มวันวาเลนไทน์ครับ
เนี่ยเขาขายกล่องสุ่มกันนะ พี่แบงค์สนใจไหมพี่กล่องสุ่มวาเลนไทน์พี่
พี่ไม่มีเงินแล้วพี่เหลืออยู่9,000ทั้งเนื้อทั้งตัว
9,000 ก็สุ่มได้นะ
เลิกเล่นโอ้โหเมื่อกี้ได้มา
สนใจกล่อง
สุ่มรอบเท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
นี่ไงพี่คำตอง
สุ่มรอบเท่าไหร่
พี่คำตอง
มี หลายราคาครับสนใจราคาไหน
ไม่ราคาไหนบ้างอะคะ
กล่องสุ่ม
มี
ไหนกล่องสุ่ม
นี่กล่องสุ่มพี่เขาขายกล่องสุ่มพี่
ฮะ มี5,000 10,000 20,000ครับ20,000นี่เซ็ตใหญ่สุด5,000 10,000 20,000
แล้วราคากันเองมีไหมครับ
ไม่มีครับ
<laughs> ราคากันเอง
มีเซตใหญ่เท่าไหร่นะครับลูกพี่
20,000 ครับ20,000
20,000
เอาเซ็ตใหญ่สองห่อ
กด40,000ครับ40,000 40,000กดเงินเลยครับ
ได้ มันเป็นเงินร้อนต้องรีบระบายออก
What the fuck
ไม่คือถูกใจอะไรสอนอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ไม่คือถูกสอนอ ว่า
happy บ้างไหม
ไหนครับคนไหนครับคนไหนซื้อครับ
นั่นนะครับนั่นนะคน
ขอฟรีได้ไหมคะ
นี่โจนี่
เออไม่ไปกดเงินเหรอครับโอนเลยเหรอครับเนี่ย
เขาได้ตังค์เงิน
956ครับ956
พี่
956 956 40,000นะ
ครับวิคุณตำรวจชื่ออะไรครับเนี่ย
เรียก
แต่ว่าต้องไปสุ่มที่อื่นนะเพราะว่ามันเป็นความลับอะ ต้องไปสุ่มที่อื่นนะครับถ้าคนเยอะสุ่มไม่ได้รอดครับรอด
เดินไปสุ่มหน้าสอนอกันสองคนก็ได้ครับเดินไปสุ่มหน้าสอนอตรงนั้นก็ได้ครับ
โอนยังครับโอนยังรอดครับรอดเดินข้างหน้าสอนอ ไม่หน้าสอนอได้ครับแบบทุกคนเห็นได้ครับทุกคนเห็น
ได้
พี่คำตองเกิดอะไรขึ้นก็วอนะพี่
เรื่องทำอะไรอ่ะ พี่กำลังงอมอยู่
กดตังค์สด
ในกระเป๋า
956ครับ
กระเป๋าพี่อะไร
อะไรกล่อง956ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
313เฮ้ยเว้ย
วู้
หมดละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาครับหน้าแลนเลยครับหน้าแลนเลย
มา กล่องสุ่มกล่องสุ่ม
อารมณ์ดีนะครับเนี่ย
ใช่ครับมันเงินร้อนครับต้องรีบครับ
กระเป๋าเลขอะไรครับกระเป๋าเลขอะไรครับ
กระเป๋าฉันเลข846กล่องสุ่มของฉันจะเป็นอะไร
พร้อมไหมครับนับหน่อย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 
อัพหนึ่ง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงยังครับ
ไม่เอานิ้วกลางไม่เอานะโดนบ่อยแล้ว
นับรับเลยครับนับเลยนับเลย
อ่ะหนึ่งสองสาม แพ้
เป็นไงล่ะ
อึ๊บชูก้าชูก้าลูนหัวใจของฉันน่ะรับไว้ซะ อย่าลืมนอนล่ะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วกินข้าวอร่อยนะฝันดีนะ
โอ้โหเขินเลยนะ
ชูก้าชูก้าลูน
ข
อบคุณนะ
เพื่ออะไรวะเนี่ย
ไอโจมีกอง
เอ้ยเอาเอ้ยมีกล่องครับมีกล่องมีกล่อง
เหลือกล่องหนึ่งครับคุณตำรวจ
ไม่ไอเออใช่สั่ง
มีสองกล่องลืมครับลืม อีกกล่องหนึ่งให้
โอ้โหต้องเอาด้วยใช่ไหมสองกล่องนี้
อีกกล่องหนึ่งเป็นของนะครับ
เข้าได้เทปเอยพี่จะปิด
มันเป็นของเหรอ
ใช่ครับใช่
เฮ้ย
เปิดปิดแล้วมั้ง
เอาไหมครับรับไหมไม่เอาก็ได้นะ
พร้อม
เรียกอะไรครับเรียกอะไรเรียกอะไร
เลข846จ้ะ
อย่าลืมกินข้าวให้อร่อยนะ
โอ้โห
ชูก้าชูก้าดูน
ครับผมกล่องสุ่มอ่ะ เชี่ยโกยสัตว์กำไรบานเลยเหี้ย หมอ
เร็วหมอเร็วหมอ
โคตรรวย
กูได้ว่ะธุรกิจกล่องสุ่ม
อ๋อแล้วไอ้โจมึงเกิดว่ามึงมีชื่อเสียงเว้ยมันมีคนความ
ไม่เว้ยโจกูว่าอย่างงี้เว้ยถ้าทำอย่างงี้ใช่ปะหาของอ่ะพวกแร่ฟงแร่ฟ้าเหี้ยใส่ตัวก็ได้แล้วคิดให้เขาว่าอย่างน้อยแบบ ไม่ขาดทุนเยอะคนมันก็จะซื้อเยอะเว้ย มันน่ามีอยู่นะ
รู้สึกเหมือนว่าตัวเอง
ดูดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับมาขายกล่องสุ่มครับ
ที่เราต้องทำกัน
พี่จอน
พี่หาของใส่เอ้ยครับ
ขอแปะสติกเกอร์หน่อย
ได้ครับ
ซื้อกล่องสุ่มไหมครับก่อนแปะสติกเกอร์
ไม่ซื้อ
น้องนี่ซื้อกล่องสุ่มไหมช่วยกัน
กล่องสุ่มวันวาเลนไทน์ครับเหมาะสำหรับ
กล่องสุ่มวันวาเลนไทน์
ไม่เอาอ่ะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอา
ซื้อลองซื้อดู
มันเป็นของขวัญสุดพิเศษครับ
อาจจะมีแบบว่าคนดีๆอยู่ในกล่องนี้
เฮ้ยแล้วมาทำอะไรผมเนี่ย
ทำไมอ่ะน่าจะมีคนดีๆ
ไม่มีคนดีๆ
แล้วไม่แปะให้ครบ3คนเหรอครับมากัน3คน
นั่นดิ
ได้ครับ
จะน้อยใจ
สวัสดีครับเพื่อน
อุ้ย แล้วไม่ขออนุญาตพี่ผมเลยเหรอไปมาจับหน้าพี่ผมเนี่ย
ไม่มาไม่อะไรไม่ขออนุญาต
อะไรยังไม่ให้จับอะไรเลย
เอามันแปะที่หน้าไงครับ
500,000นะครับแก้มสองข้างผมอ่ะ500,000นะ
แล้วทำอะไรเนี่ยเราทำอะไรเนี่ย
น้องกำลังอยากได้
ออกแก๊งแล้วเหรอ
ใช่
อ้าวออกไปนานยังอ่ะ
ออกนานแล้วครับ
อ้าว
ซื้อกล่องสุ่มไหมครับอาจจะมีแก๊งใหม่รออยู่ในนี้ก็ได้นะ
ไม่อยากเป็นแก๊งแล้วอยากเป็นประชาชน
ตู้หนุนมีเอางี้พูดงบมาได้ครับผมจัดให้ได้ตามงบ
ไม่เอาอ่ะไม่อยากได้กล่องอะไรเลย
1,000 2,000อะไรก็มีนะครับ 4,000 5,000 10,000 20,000อะไรมีหมดเลย
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเหรอครับคุณผู้หญิงบนรถสนใจกล่องสุ่มไหมครับ
ครับพี่อม
คุณผู้หญิงสนใจกล่องสุ่มไหมครับ
หนูไม่มีตังค์
หนูมีเท่าไหร่หนูมีเท่าไหร่
อ๋อโอเคครับเจอกันครับ
สนใจกล่องสุ่มไหมครับคุณผู้หญิง
ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
หมอสนใจกล่องสุ่มไหมครับหมอมีกล่องสุ่มขายครับ
ไม่มีเงินเลยฮะตอนนี้
มี สนใจกล่องสุ่มไหมครับหมอคุณหมอผู้หญิงครับ
มี100 วัตต์
อุ้ยได้ครับ100 วัตต์ก็มีขายครับมีทุกราคาครับใช่ครับ
100 วัตต์ก็ขายเหรอ
ใช่ครับใช่
ลองที่หญิง100 วัตต์
เอ้ยยังไม่ขายครับขอไปขายรายใหญ่ก่อนรออยู่นี่เดี๋ยวผมมาขาย
เอา
ไปพี่ในโรงพยาบาลในโรงพยาบาล
อันนี้คือมี
ไอหมอพวกนี้มันไม่ทำงานไม่มีเงินหรอกต้องพวกในโรงพยาบาล
นู่นที่ยืนเนี่ย เอาเป็ดเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
มาขายกล่องสุ่มครับสนใจไหม
ไม่เป็นไรครับ
เอ้า มันวันวาเลนไทน์นะครับ ซื้อสักหน่อยได้ไหมอ่ะมีหลายราคาครับ เลือกและเลือกได้นะ มีหลายราคา ของคุ้มนะครับ ของเกินราคานะ เป็นของที่ไม่เคยมีใครเห็น ไม่เคยมีใครได้รับ
ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ เพราะผมเพิ่งเปิดธุรกิจครั้งแรก
แต่ว่าเมื่อกี้มีเพื่อนพี่เพื่อนหมอบอกว่าระวังคนหัวม่วงๆเขามาหลอก
แป๊บนึงนะครับ เพื่อนหมอบอกว่าอะไรนะ
บอกว่าคนหัวม่วงๆมาหลอกขาย
เพื่อนหมอเป็นอะไรครับทำงานอะไร
อะไรนะฮะ
เพื่อนหมอเป็นหมอเหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วเพื่อนหมอชื่ออะไรครับ มาพูดอย่างนี้ผมได้ไงเนี่ย ผมยังไม่เคยขายกล่องสุ่มเลยนะ เขาจะรู้ได้ไงว่าผมหลอก ใช่ครับ ผมจะโกหกทำไมล่ะ
อันนี้คือเปิดขายหมอคนแรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
หนูเห็นถือมาแต่
ก็ถือไม่มีใครซื้อไงครับ
อ๋อ
สนใจไหมครับ มีงบเท่าไหร่คุยกันได้ครับ
ไม่มีงบเลยครับ ขอฟรีก่อนได้ไหมอ่ะ
อุ้ยมันไม่ได้ครับ เพราะของมันพิเศษ คุณสนใจซื้อกล่องสุ่มไหมครับ
ไม่สน
แรงจ้า
โอ้โห เฮ้ย สนใจซื้อกล่องสุ่มไหมครับ
สุ่มแล้วได้อะไรครับ
เป็นของพิเศษ
ได้คนนี้ไม่สุ่มแล้วไม่สุ่มแล้ว
เขากลัวสุ่มได้การบางยื่นเขาบาง
เราไม่สุ่มระวังได้การ์ดนะ
โอ้ยโจย
เรื่อง
เฮ้ยอะไรล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่น
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เพราะว่าคนผมม่วงๆนี่ชอบมาหน้าบ้านครับตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เอา
เอ้าโจไปทำอะไรบ้างเขาอ่ะ
ไม่ตอนนั้นไป
เคลียร์ก่อนเลยเคลียร์ก่อน
ตอนนั้น
เคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์ก่อนอันนี้มาจริงมาปะเนี่ย
เคลียร์
ตอนนั้นเป็น
มาจริงครับไปบ่อยมากครับ ไม่รู้ว่าไปชอบใครหรือเปล่าแต่ว่ามาบ่อย
แล้วเราเห็นคนในแก๊งแล้วเห็นคนในแก๊งเราไปคุยกับเขาไหมมีไหม
เขาอยากคนในแก๊งเขาไม่ค่อยอยากจะคุยหรอกครับ แต่เขาว่าอยากคุยด้วย
ไม่ใช่ตอนนั้นอยู่นากาไงไปคุยแบบคุยเรื่องตี
แต่ถือกล่องสุ่มไหมสรุป
เอาครับมาครับสุ่มกล่องละเท่าไหร่ครับ
มีงบเท่าไหร่ครับ มีงบเท่าไหร่
20,000 20,000
มี20,000ครับ
ไม่เอาหรอกครับแล้ว20,000
เหลือ
น่าจะเยอะไป
เอ้ยมีเหลือ
มี1,000ติดตัว
1,000ก็มีครับกล่องสุ่ม1,000มีเหมือนกัน
กระเป๋าอะไร
956ครับสุ่มยังครับสุ่มยังนับเลยครับนับเลยนับเลยนับเลย
1 2 3
อธิษฐานก่อนครับต้องอธิษฐานก่อนเราจะรู้ว่าอยากได้อะไรอย่าเพิ่ง
อยากได้อะไรเราพูดก่อนว่าอยาก
ได้อะไรครับเราพูดก่อนอยากได้อะไร
ใหญ่ๆยาว
โอ้โหชัดเลย
ไม้กวาดข้างหลังไหมไม่ต้องเอาหรอกมั้ง
ถ้าพี่ให้หนูไม่ดีหนูจะเอาไม้กวาดมาตี
โอเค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 นับเลยนับเลย
นับหนึ่งกดเถอะพี่
ฮึบ
โอ้ยเก็บไว้เถอะครับ
โอเคครับขอบคุณครับที่อุดหนุนขอบคุณครับเอ้ยหมอสนใจกล่องสุ่มไหมครับหมอ
อะไรเยื่อใยขนาดนั้นเลยเหรอ
หมอครับ
เก็บไว้เถอะครับคนนั้นนะ
หมอครับ
อุ้ยไอโจ
ติ๊บติ๊บมาดิติ๊บ
ไอโจ
ติ๊บมาดิติ๊บติ๊บติ๊บ
ออโรร่าครับเขาไปหาออโรร่าทุกวันเลยครับแต่เขาไม่ยอมคุยกันไม่เข้าใจ
อ๋อโอเค
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวโจ
เออ
สวัสดี หมอสนใจกล่องสุ่มไหมครับหมอ
ครับยังไม่สนใจครับ
ไม่สนใจเหรอครับเทศกาลพิเศษนะ เฮ้ยสภาสนใจกล่องสุ่มไหมครับสภา
อะไรครับเนี่ย
กล่องสุ่มวันวาเลนไทน์ครับ
ได้ มีจะได้อะไรบ้าง
เป็นของคุ้มราคาครับเป็นแบบของสุดพิเศษอะ ของสุดพิเศษอะสนใจไหมครับ
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
มีหมื่น 20,000ครับมีหมื่นกับ20,000 20,000ของใหญ่หมื่นก็ของคุ้ม
อะไรนะครับ10,000ของคุ้มเหรอ
ใช่ครับแบบคุ้มราคาไงแต่ถ้า20,000เป็นแบบแจ็คพอตไงครับสนใจไหม
อันนี้ spoil ได้ไหมครับเนี่ยว่าแบบ
ไม่คุ้มอะประมาณ2-3 เท่าอะ
ถ้า spoil มันก็ไม่ใช่กล่องสุ่มเลยครับ
ถูกครับ ผมพูดได้แค่นี้แหละ
คุ้มจริงไหมครับ
จริงครับจริงสุด
ว่าเป็นกล่องเป็นกล่องสุ่มธีมวันวาเลนไทน์ดีกว่า พูดกันอย่างนี้ ประมาณนั้น
มันเป็นกล่องสุ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับกล่องสุ่มวันวาเลนไทน์
จะคุ้ม
ไม่เสี่ยงดีกว่าผมว่า
เอ้า อันนี้เป็นแฟนกันเหรอครับเนี่ย
ไม่ครับ
โอเคใส่บนหัวเหมือนกัน แล้วสภาซื้อไหมครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ปอปอกปอค่ะ
ครับ ปลาปากกระเป้าปากตุ่นซื้อไหมครับ
ซื้อ10,000ก็ได้ครับ
อุ้ยขอบคุณครับ956ครับ956
เพื่อจะ พอดีหมอช็อตนะ หมอมีเงินไม่ถึง20,000เลย
มีแพ็คคู่นะครับคนละหมื่นคู่กันได้
ได้ของเหมือนกัน
ถูก เฮ้ยคุณหัวดำซื้อกล่องสุ่มไหมครับคุณหัวดำ
คือคุ้มก็คือคุ้มคู่
คุณหัวดำครับ
ครับ
ซื้อกล่องสุ่มไหมครับ
ไม่ซื้อค่ะ
เอ้า ทำไมอ่ะ
สูตรเขียวและเหลือง
ไม่
น่าไปซื้อไป3 เซียน
งั้นนะหมอไม่อยาก
เยอะถ้าเทียบอ่ะ
แป๊บนึงครับมาสภามาเปิดกล่องสุ่มหน่อยครับสภามาก่อนครับ เปิดนำอธิษฐานก่อนครับอธิษฐานพูดชื่อจริงก่อนครับ ไม่ใช่พูดชื่อจริงพูดชื่อก่อนครับปลาปากกระเป้าอ่ะพูดชื่อก่อนครับโทษทีครับผมสื่อสารผิด พูดว่าหนู
หนู
ปลาปากกระเป้า
ปลาปากกระเป้า
จะอธิษฐานให้ได้ของดี
จะอธิษฐานให้ได้ของดี
และสิ่งที่ตามหา
และสิ่งที่ตามหา
มาตลอด
มาตลอด
หลับตาครับหลับตา แล้วก็อธิษฐานในใจครับแล้วก็นับ3 2 1
เราพูดมาก่อนได้นะครับว่าอยากได้อะไร
ใช่อยากได้อะไรพูดได้นะครับเพื่อกล่องมันได้ยิน
อยากได้เงินสดสักล้านหนึ่งอะครับ
ฝันเนอะฝันเนอะเหมือนได้ยินเสียงกล่องมันตอบเมื่อกี้ว่าไม่มีครับ เอาเลยครับเอาเลย นับเลยครับ
อันนี้ทำไงครับเนี่ย
นับครับนับแบบ3 2 1อะไรเงี้ย
อ๋อ3
เอ้ยแป๊บนึงครับอันนี้มาด้วยกันไหมครับมาสุ่มด้วยกันได้นะ นี่มาด้วยกันเหรอครับ
มาด้วยกันครับมาด้วยกัน
อ๋อไปเปิดกล่องเปิด
เฮ้ยงั้นกล่องสุ่มคู่กันเลยไหมครับ
เปิดกล่องคู่ไหมอีก10,000
มันจะได้ความคุ้มเท่ากันเลยนะครับ
ถูกอีก10,000
ได้เท่าหนึ่งก็จะได้อีกเท่าหนึ่งครับคู่กัน
อันนี้ขายตรงแล้วครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับ มันก็มาด้วยกัน เราจะมาทำกิจกรรมคนเดียวมันก็อีกคนนึงเขายืนเหงาถูกไหมล่ะใช่ไหมครับ
ได้พี่ได้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อโดนัทครับโดนัท
10,000ครับ10,000 10,000มีรูไหมเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
956ครับ956วิโอนเลยเหรอวิวิวิขอบคุณครับ มาครับมายืนคู่กันเลยครับ มายืนคู่กันเลย
พร้อมนะครับผม
แป๊บนึงครับผมยังไม่พร้อม ยืนคู่กันเลยครับยืนคู่กันกอดกันก่อนครับกอดกันก่อน
ก่อนได้เหรอครับ
ครับกอดกันครับกอดกันครับ อันนี้เป็นอะไรกันครับ
แฟนครับเป็น
ครับกอดกันกอดกันครับกอดกัน บอกรักกันครับ บอกรักกัน
อะไรเขาว่าง
นะคะ
คุยกันครับ บอกความในใจครับคบกันมากี่เดือนละบอกความในใจครับ
คืออันนี้กล่องสุ่มหรือพ่อสื่อสัตว์
เขามา5 เดือนครับ
ครับรักเขาไหมครับ
กลางนาม้าดีกว่าเดี๋ยวทำเอาแบบว่าไอโจไปแล้วเอาของดีให้ก่อนคนแรก
โอเคครับกล้องบอกว่า ไม่จำเป็นต้องให้อะไร เพราะว่าของหวานดีที่สุดคือพวกคุณสองคนขอบคุณครับ ไป
ไอเอ
ไม่รู้หากินง่ายๆนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากไปเราไปเถอะ
โยพี่มีแผน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ว่าไงพี่ว่าไง
เอ้ยมีคนซื้อไอ้วาเลนไทน์บ็อกพี่สามมันไปเอาก่อน สู้กัน
พี่ยังไม่รวยเลยนะเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวถีบหน้าเลย
เออกูถีบเลยอีเวนเมื่อกี้ไม่ได้มาอีก20,000เหรอไอโจ
ใช่ใช่ใช่
40,000ตำรวจ60,000
จะแสนแล้ว
เฮ้ยทำกล่องสุ่มสงกรานต์เราเลยได้ปะ
ไอโจนี่ทำอย่างนี้